นี่ลูกนายทองกับนายมี่ นะวันนี้เธอสองคนนี้ เข้ามาในวัดแล้วก็มาเริ่มต้นในสิ่งที่ดีสิ่งที่ได้ถูกต้อง เรื่องอะไรลูกที่สู้โตเที่ยงกันไม่ได้หยุดนะ สู้ขัดแย้งกันทุกๆวันทุกๆที่ ในพูดกันมาในที่ชาตินี้ฟังกัน คือเรื่องมันพันนี้เลยครับท่านอาจารย์ เรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับ คือผมจัดงานที่บ้านนะครับงานสงกรานต์ ที่บ้านผมบ้านเชียงรากนะครับ ทีนี้ก็เราได้นำประชาชนนำเยาวชนนำเด็กเข้า มาร้องเพลงประกวดกันในบ้าน นั่นนะ ทีนี้การประกวดร้องเพลงกันนี่ครับทำให้มีปัญหากัน นั่นนะ ไอ้เด็กพอร้องได้พอร้องสักแล้วซึ่งผมกับไอ้มี่นี่ก็เป็นกรรมการมีปัญหาอยู่นิดนึงคือการตัดสินเพลงนะครับไอ้ที่เด็กร้องกันนี่ครับเด็กคนหนึ่งขึ้นไปร้องเพลงกานำนมนะแสดงถึงกานำนมท่านอาจารย์คิดแน่ที่ครับว่ามันซาบซึ้งขนาดไหน ทีนี้ถึงเด็กคนหนึ่งลาวขึ้นร้องเพลงมีความหมายในสิ่งที่แวดล้อมเพื่อเป็นการอยู่รอดต่อเพลงและเพลงนี้มันมีเนื้อหาสาระมีความหมายมาก โอ้แต่ถ้าพูดเรื่องเพลงนี้เจ้าหน้าคอยก้าวใจไม่รู้ก็ นะแต่พออีกฟังออกมั้งนั่นแหละครับทีนี้นายอาจารย์ลองฟังเล่ดิครับ วายมีมันขาดเหตุผลไหมกับข้อนี้นั่นนะ อาจารย์ลองคิดเล่ดิครับ นะ ในว่าพรือคือเพลงนี้เลยครับท่านอาจารย์เพลงสวรรค์ชาวนาอยู่เพลงหนึ่ง ทีนี้ใครร้องเพลงนี้ก็ตากับว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีเพราะเพลงนี้มีความหมายมาก ในร้องแล่ที่ไหนทองฮะ สักเดียวกายไม่เตรียมการเอาไว้เพื่อแกพ้นต่อไปแล้ว ทีนี้พวกเมียแต่งงานกันไม่ถ้าก็รักกันขนาดไหนมึงคิดเลยแต่มีพอที่สามที่สี่ตรงนั้นเมียจะต้องรู้สึกแล้วหุงข้าวก็อ้อเพื่อให้พวกไปนา นะพอควาทำสายสร้างตรงนั้นพวกเอาหัวออกเอาควายออกไปไถนา พวกจูงควายมาแบกไทยทีนี้ข้างเมียนุกไออยู่มอข้าวยิกลังควาย นั่นไปกันยังมีความสุขเห็นไหมเห็นไหม นี่แหละครับ นั่นนี่คือหมายความว่าเหตุผลของผม เสร็จแล้วก็พอถึงวันแก่เถียงตอนนั้นพอแก่ไทยเสร็จ เมียก็จัดการหนังแก่ข้าว ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัว ทำแกงส้มกิน ทำแกงส้มเสร็จแล้วถึงปลาช่อนนั้นไข่ เสร็จแล้วก็พวกเมียก็หนังขาวพวกกินตากินเถียงแก่ข้าวออกตังทีนี้ไข่ปลาช่อนลอย ควักมันแดงๆครับ ทีนี้เอาช้อนเอาน้ำตักน้ำแกงนะครับเราได้ไข่พอเปียกๆนั่นนะครับว่ากลัวว่าไข่แยง อันนั้นถ้าพอไข่แห้งทีนี้น้ำมันไม่ร้อย กันไม่ถึงน้ำมันไม่ร้อยครับทีนี้กินมันพืดพืด แต่ถ้าไข่เปียกไข่เหลือกกินกับพืดพืด กินกับร้อยกินกับได้แรงออกกินกับลื่นลื่นรวยได้แหละมันนะ อ๋อเรื่องจริงครับท่านอาจารย์นั่นแหละครับนี่พวกเมียที่รักกันมาก ทีนี้เพลงของไอ้มี่ที่มันเอามาตัดสินไว้ได้ทีนึงกับเพลงไอ้ร้อย เพลงสตริงบังเอิญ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 เดินเดินเดินมากินเดินเดินเดินไม่ทันสิบล้อมาต้องลากขาเข้าข้างทางบังเอิญรถชนตายบังเอิญบังเอิญนอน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 นะตันแล่ตันแล่นะครับแล้วมันมีความหมายอะไรมั้ง ตันลองคิดแล่ที่ มันไม่เหมือนของผมคล้ายๆกับปลาช่อนใช่ไหมบักอ้ำโอ้ย โอ้ยว่าวถึงไข่ปลาซ่อนนี่นะได้ทอดนะบักทอง โอ้ยแล้วมันจะแสบอีหลีหลายแค่นอมันหลายนั่น มันบอบักหมีอ๋อบรมเรือมึง แม่นบอฮะแม่ผัวทุกแล้วน้องเมีย ใครละน้องเมียมึงไอ้อ้ำน้องเมียกูแต่งงานกับยามอ๋อใช่ได้ นั่นแหละ ซึ่งที่นี้ยังอีกเพลงหนึ่งแล้วครับ เพลงนี้เพลงขาน้ำนมครับ เพลงขาน้ำนมผมตัดสินในได้ทีหนึ่งเหมือนกัน เพราะเป็นเพลงที่ซาบซึ้งไม่มีอะไรที่จะเกินขาน้ำนมของแม่ครับที่ก็ว่า แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็ห่วงห่วงลูกแต่ยังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราก็เลย กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างกันหนี ไปจนไกล นั่นแหละครับนั่น อันเพลงของผมครับ อันผมตัดสินในได้ทีหนึ่ง เพราะเป็นเพลงที่มีความหมายสำหรับแม่สำหรับลูกไม่มีอะไรที่จะซาบซึ้งให้มันแม่กับลูกครับ ทีนี้ของไอ้มี่ของมันตัดสินในได้ทีหนึ่งไงได้ออกลายมาเลยออกลายมาเลยออกลายมาเลยไม่รวยเลย หนีผัวมาเลยมานอนโรงแรมกันเลย มาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟกันเลย ยัดที่3 บาทเลย ปูดมืออยู่ป่ะนั้นนะ อ๋อไม่เรื่องจริงไง นั่นแหละ แล้วทีนี้ท่านอาจารย์ลองคิดเลยสิครับว่าไม่สมเหตุสมผลไหมของผมนี่นั่นนะท่านอาจารย์คือเราจะจัดการต้อนรับงานนี้สนุกสนานครับ บ้านเชียงรากของเราเดือน5ที่หนึ่งสนุกกันหนึ่งที่หนึ่งปีไม่ที่หนึ่งสนุกกันหนึ่งที่ นั่นแหละครับ ทีนี้นายมีว่าปลื้อลูกของมึงงั้น นั่นเลยนายมีว่าปลื้อ คือไอ้ต้องทำใจมันทำไม่ได้แล้วครับ มันต้องเอาไว้หนาสิ่งเดียวของมันนะ ทีนี้เราลองคิดเลยว่าสังคมสมัยนี้มันอยู่กันแบบไหน สังคมสมัยทุกวันนั้น อยู่กันปันปลื้อเราอยากฟื้นธรรมชาติ นั่นนะเพราะมันเท้าใจเที่ยงเที่ยงเที่ยง แต่มันไม่เข้าใจในเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน นั่นแหละ ทีนี้เหมือนเพลงของมันไอ้เพลงสวรรค์ชาวนาที่มันหวานั้น ที่มันร้องออกมาจากอาจารย์ลองคิดเลยที่ว่าถ้าไม่นี่ใครก็แบกไถกันแล้วล่ะครับ ไม่แล้วกับว่าไถ วัวก็ไม่หลากันแล้วครับ เขาใจแทรกเตอร์กันแล้ว จะไม่นี่ก็ต้องลองว่าตื่นเถิดคนดีอย่ามัวนิทรา ที่แบกรถไถ น้องเอ๋ยยี่ห้อคูโบต้า ก็ยกรถคนขึ้นบ่าเดินออกชายคาอกแตกตายเลยนั่นแหละก็ผม นั่นแหละมันต้องปานนั้นแหละกูบอกมึงให้เข้าใจไอ้ต้อง นั่นแหละ นั่นในของใครไอ้เจ้าจุ้งควายเจ้าแบกไถอยู่กูถามมึงแหละที่ ว่าหน้าใครเขาทำกันอยู่ปันนี้ทำไมทุกวันนั้นมึงคิดแลแท้ดีมันนี่พ่อแดกไอ้ต้อง เอ้ยไปไม่รอด แล้วทีนี้ที่มึงว่ากูตัดสินเพลงบังเอิญบังเอิญ มันมีสาระไอ้ต้อง แล้วมึงเห็นไหมบุคคลที่ได้ตายทุกวันนั้น ในสมัยทุกวันอันดับหนึ่งที่สุดคือรถชน คือรถพลิก วันหนึ่งตายไม่รู้ตั้งกี่ร้อยไปไม่รอด แล้วทีนี้ที่มึงว่ากูตัดสินเพลงบังเอิญบังเอิญ มันมีสาระไอ้ต้อง แล้วมึงเห็นไหมบุคคลที่ได้ตายทุกวันนั้น ในสมัยทุกวันอันดับหนึ่งที่สุดคือรถชน คือรถพลิก วันหนึ่งตายไม่รู้ตั้งกี่ร้อยศพนั่นแหละ ระหว่างนี้ปล่อยได้เพราะบังเอิญ นั่นแหละบังเอิญรถพลิกบังเอิญรถชนบังเอิญ ยิงกันตายเพราะฉะนั้นเราต้องร้องเพลงนี้ให้เด็กฟัง นั่นแหละ เดินเดินนั่งกินนมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้พอเดินออกไปถึง10 ล้อชนปังเดียวไอ้นั้นเพราะอะไรเพราะบังเอิญ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาบังเอิญนี้แล้วเอาไว้เด็ก เตือนเด็กไว้เสมอว่าลูกระวังไอ้ของบังเอิญนี่มันจะตายนั่นแหละ นี่กูเล่นเรื่องจริงไอ้มึงฟังไอ้ทองมึงเข้าใจไหมอ๋อมึงจัดโมขี้ดำไม่ใช่รู้เลย กูบอกมึงรู้เนี่ยเรื่องทั้งหมดนั้น ซึ่งทีนี้ยังอีกเพลงหนึ่งแล้ว เพลงนั้นของมึงไอ้เพลงที่ว่า แม่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงพระคุณของแม่นั้น แม่จะไม่ทุกวันไม่ได้นั่งเอเวลูกอยู่แล้วแม่จะไม่ทุกวันไม่ได้นั่งเอ้กล่อมลูกอยู่แล้วไม่ได้นั่ง ไปเข้า ป่าโลกไปกัน ไปขุดหัวมันมันไม่ลงหัวแผ่นดินมันดีแต่แผ่นมันมันชั่ว มันไม่ลงหัวเจ้ายาในหัวคิน ลูกเจ้าเด็กชาวบ้านจีนนอนนายแม่ปลุกช่วยได้ดำควานแทงว่านี่ลูกไอ้รวยเลย อะไรมันไม่มีกันแล้วจะไม่นี่นั้น ไอ้เพลงนี้ก็ต้องเปลี่ยนอื่นเรียกก็บอกว่าแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่กวาวแต่ห่วงห่วงลูกแต่ยังเมื่อยังนอนเปล แม่ตั้งใจจะมานั่งเว ลูกเอ๋ยนี่เขาทั้งเพแม่จะเวเปลอยู่ได้อย่างไร สิ้นเดือนไขว่คว้าก็มาถึงบ้าน ค่าแชร์เหล่านั้นพ่อเธอเปียเอาไปชนไก่ เดือน3,000 กว่ารักลูกหนักหนาแม่นั่งไม่ได้ ต้องช่วยทำการค้าขายหารายได้ช่วยพ่ออีกที พ่อเจ้าเทียบเที่ยวตามองอ่าน เมามาเลียควานคลำเอาวานแค่นึกว่า อ่ะอร่อยเลยมั้ย แม่เอ้ยแม่กะมันนกไอ้ไรกับพันนี่อะไรพวกนี้ ในวัดในว่าทุกใหญ่มือนักเลงเสียมั้ย ต้อยในโบสถ์ คนเรานี่อยู่กันให้พอดีพอดี นี่วัดเราแต่โมสู้มาอยู่คนไม่ค่อยเข้าวัดแต่แล้วเนี่ยมี แม้นะคนแก่ทุกวันทำไมทุกวันนุกกันแล้ว อะไร กลางวันแล้วมุนพระไปชั้นข้าวแก่บ้าน นั่งรับสิ้นนาเมื่อเดี๋ยวพอพระวาสุราเมรามัชมปทนาทานาเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามินั่งรับสิ้นเรียบร้อยอัน <laughs> อะไรพอคำก็ตึงนั่งเล่นข้างบ้านเมาแต่อย่าเจ้าลุงนั่งอยู่ก็ยัง ใครโป้เรา ไม่ใช่มันแรงคนนอกมันแรงโป้มันนู่นกันแล้ว <laughs> นี่โมสู้เปล่าหรือเปล่าตั้งเพ ไอ้ราดหน้าสิ้นทำพิธีไรเปล่าพุทธ นี่เราทำเปลือลูก ก็โทษกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่บนโรงกับนะก็โทษช่วยลงหลังอีกนะครับโรงมันนี่ยักษ์เสีย <laughs> เพราะเล็กมันอ่อนนะครับอะไรนะพอเล็กตึงสุดแล้ว ลงกันใกล้แลนชาติต่างโรง ก้องไหนนั่งนี่ไม่เล่นแล้วเพราะว่ามันพ้นแล้ว นี่ไง พอดีก้องพอล่วงวีก็มากันพอก้องพอล่วงวีนั่งทวีสิ้นนี่พอเยี่ยมเยี่ยม พอดีโรงนี้โอ้กำปลามพอนนะ พอล่วงวีมาทุกที่พอนั่งต้มเล่นมาให้กำลังใจ เฮ้ยในเราทำเพื่อคนเข้าวัดกันได้มากๆนะลูกไอ้เมียทองสู้ลองคิดเล่ที่บักน้ำ นั่นไอ้แม่ผมแม่ตาผมแล้วไปวัดรอดไม่ไปพุทธ แต่พอเอามาผาดจับปลำจริงปลำไม่ไปวัด เขาให้ตายแล้วแล้วก็พึ่งพระแล้ว วันนั้นแปดคำกวนแก่ตายป้าแม่เต้าไปวัดที่โลกแม่เต้าเดินไม่รอดแล้วเอามาผาดจับแม่เต้าแล้วลูกเอ้ย น้องกูช่วยอู้ได้เวียงตองในรถรุ่น เล่นไปตั้งในโรงตั้งกูเตะว่ำเตากลิ้งอยู่ในโบสถ์ เจ็ดพลิกต่อยกขึ้นพอยกขึ้นถึงพระตั้งนะโมแกก็รับทันที จัดร้อย เคยแม่เต้าอ่ะ นี่มึงทำเพื่อไว้คนข้าวัดได้มากๆหลายทองไอ้มี่ โดยเฉพาะพวกวัยรุ่นนี่หลวงพ่อเห็นแล้วรู้สึกว่าเสียความรู้สึกเด็กวัยรุ่นสมัยทุกวันนะลูก มันลุกเลยจนลืมตัวลืมบาปบุญคุณโทษ ไม่ค่อยจะเคารพบิดอนบานดาครูบาอาจารย์ มองกรงจักเป็นดอกบัวมองของชั่วเป็นของดี นั่นแหละนายทองเคยเห็นใช่ครับส่วนมากผมเคยเห็นเมื่ออ่านคัดเลือกเมื่อเดือนหน้าเด็กปีนี้กับที่บ้านมา ทุกงานเลยโดยเฉพาะทุกอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวไส้หนูตุบกับขวดหัวแตก ต่อยผ่านอันเอกัน วัยรุ่นเพ่แล้วถ้าใครอยู่13 ปีเมาหยัดขวดไม่ใช่น้อยๆ เป็นหนึ่งเลยพนันนะแล้วร้อยเด็กทุกวันร้อยไม่เหลือ อำเภอชะว่างอำเภอชะว่างที่จำดีกันกับบ้านสุจีนแทงกันตายท้องซับ ไอ้นี่พอวัยรุ่นไปฮะ ที่ตาท่าล่ายิงกันตายซับนั่นอำเภอที่ชนดินไอ้นั้นดินดินแดงแดงดินดินแดงแดงพอร้อยมายืนเดากันอยู่ พวกชาวทืบรัวพวกมึงเดาเมียกูถูกกันนู้ลุด วันเย็นจะเดินหน้าอู้กัน พบแล้วอู้เขี้ยวแปลไปทำไรแล้ว ด้วย ป้าไปบัตรชีเนี่ยบัตรชีแล้วอย่างบัตรชีหู <laughs> โอ้ยบัตรชีหูนี่บัตรหูหยังเนาะ <laughs> บัตรชีหยังเนาะบัตรชีหูนี่ โอ้ยมาไหวแล้วเอกไส้เอ้ย โอ้ยหนังเอกไส้ไขแล่นป่ะ โอ้ยว่าหนังนึกว่าล่องเรือละน้อง เอกชัยมาล่องเรือให้ฟังแล้ว <laughs> ว่าบทภาษากลางแล้ว <laughs> คุณเล่นดูน้องเอกชัยเราเล่นไปกันน้องเล่นไปกัน เอากันในนุ่มเลยคิดว่าร้องเพลงไม่พอเล่นกันในนุ่มอะ ครั้งแรกที่เอามาเอาลงนั่งต้มลูกก็ทำพอได้ ไม่เอาลงนั่งต้มผมไม่เล่นกับใจใครวะหรืออะไร อย่างเทพมิวสิกบอกว่าโรงนั่งปฐมแล้วก็ทำให้นั่งปฐมโดยเฉพาะนั่งอื่นจะมาแสดงไม่ได้อ๋อไม่พลื้อกันนั้น <laughs> ในทำพลื้อร้อยคนเข้าวัดอะไรมีทอง ต้องง่าสิ่งกับเด็กชอบหมายเด็ก เด็กสมัยทุกวันมันชอบดินชอบเทค อันเดียวใจไม่เห็น หน้าโรงนั่งพร้อมคนเต็มชาติไอ้ไรอ่ะอ๋อไอ้นู้นเขาเอาฮีมาเต้นจังหวะ ร้อยคืน ดำดำข้าวข้าวแดงแดงแวบแวบแวมแวมก่อนแต่นายนั่งอีเล่นนั่งต้องเลยเด็กก่อน อันนี้เพื่อเป็นกำลังใจของนายนั่ง <laughs> นั่งพร้อมนอนเก้าอี้เลยโอ้โหของเธอหีเท่าทำนะ นั่น อะไร โรงเราก็ยังเราไม่เปิดให้คนแรกกัน เฮ้ยอันนี้มันทำให้นกก็ปานนั้นแหละครับ อันนี้ทีนี้เด็กทุกวันมันชอบดินชอบแท็กเข้าใจไหมนี่ที่ได้หลายคนนี่นั่งประต้มเคยประกาศไว้แล้วว่าน้องๆที่รัก ในฐานะที่น้องๆเมืองนครไม่ว่าจะเป็นเด็กนักศึกษาเด็กวัยรุ่นทุกคนดูหนังตะลุงเป็นกับหนังปฐม หนังปฐมต้องการจะเอาดินเอาแท็กไม้น้องๆเต้นกัน พอกองกว้างก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยพวกไม้ล่าก็มาแล้วต้องการที่ช่วยแต่ว่าห้างเทพมิวสิกเขาก็รองนะครับว่ามันเสียภาพพจน์เสียความเป็นเอกลักษณ์ของหนังตะลุงไม่สมควรจะเอามาใช้เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใช้ก็ถูกกันกับไม่ใช่ว่าโกหกขี้ยกปันพลือนะครับ ทีนี้เราต้องเอาของพันนี้เลยมาใช้เด็กหมายนุกเด็กเด็กเด็กนุกอันนี้ฉันว่าหลวงพ่อไปบวชพระพันนี้สมควรพาเบสกีตาร์ไปพรมอ๋อพาเบสกีตาร์ไปนั่นแหละพาไปถอยไปประกอบการบวชเลย ทำให้เด็กทำให้เจ้านักมีอารมณ์ครึมคร่ำครึมคร่ำขึ้นมา ไม่นุก เรือสมพานก็ได้ดินขึ้นกันนุกกันอ๋อมันพิษพุทธบัญญัติ ใช่ไหมนายมี่ถูกต้องครับแต่ผมเข้าด้วยข้างในทอง ไม่แล้วขอเห็นด้วยข้างในทองเนาะ โอ้ยมันแสบปีนี้นั่น ดินไปพังลัดสินไปพังเนาะ อย่าโอ้อะไรบ้างครับ ในทำเปลือนายทองคือวันนี้นะครับ เช่นว่าหลวงพ่อไปบวชพระวันนี้พาเบสกีตาร์ไปพร้อม พอไปถึงขึ้นเพื่อบวชนี้ก็เรียกว่าอุกาอุกา เอาเพลงลำดวนและทองดีมาเป็นทำนองไอ้ที่เขาว่า ลำดวนและทองดีเขารักกัน อุกาสาวันทามิพันเต สัพพังอปารทังกมะขเมพันเต ทีเป ราเท ตารวนาคาเนเกหาวัตุมิเกเตภุมมา สายันตุเทวะจลจลาวิกาเม อายัพพตันตาอายัพพตันตา มาแล้วมาแล้วออกลายมาเลยออกลายมาเลย <laughs> วันนี้เป็นวันบวชนาคแล้ว บัดนี้เป็นวันบวชนาคแล้วขอเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องของพ่อนาค พอบิ้วเครื่องบริการแล้วก็ชวนตามสมภารเต้นรำวงเยอะๆไปรอบๆโบสถ์รอบนี้เป็นรอบเหมาของพ่อท่านเลยหยุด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  ไม่ได้ปั่นนั่นลูกเอ้ยรอบนี้รอบโมของพ่อท่านมันผิดพุทธบัญญัติมันไม่ถูกต้องลูก ลำบากลูกเอ้ยกันปั่นนี้กันเราทำกันอยู่อ๋อมันนกจริงนะอาจารย์ เช่นว่าวันพระ15 ค่ำ 8 ค่ำปันนี้ หลวงพ่อเขียนหน้าวัดว่าวันพระดิสโกเทคไงเห็นไหม วันพระดิสโกเทค พอคนมาเต็มโรงทำหลวงพ่อลุกขึ้นยืนเลย โล่งแรงปะทะกลางอย่าแรงตายอ้าวโยม มากันเต็มชาติเลย อาตมาดีใจเหลือเหตุโยมไอ้ <laughs> เอาในพวงใช้ของทองมากันเหรอ นั่งก่อนในพวงในพวง ในพวงใช้ของทองนั่งก่อนนะ อ้าวห้างเทปมิวสิกโกจ้องโกจ้องมาเหรอ นั่งก่อนนะอ้าวคุณอนุชิตสกุลมรก็มาด้วยเดี๋ยวดิ้นรับสินพร้อมๆอาตมา <laughs> ดีใจเหลือเหตุโยมไอ้ วันนี้คนไม่ตกเลยอากาศมันปลอดโปร่งไปหมดแล้ว มองไปทางไหนมองเห็นแมงบี้บินว่อนไปหมดเลย <laughs> โดยเฉพาะคนแก่โยมคนแก่ออกไปข้างนอกก่อนโยมเดี๋ยววัยรุ่นดิ้นเหยียบผีอาตมาไม่รับผิดชอบนะโยม <laughs> เพลงนี้ขอมอบให้กับบรรดาหนุ่มๆทั้งหลายจากเพลงดิ้นศีลห้าจากหลวงพ่อนิกรมอบกับสีกาอ่อนปวีณา พวกเราชาวคณะพระเนรเชิญญาติโยมมาเต้น รับศีลรับพร กันศีลธรรมนี่คือคำสั่งสอนให้ระวังสังวรก่อนจะทำอะไร ศีลคนอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวาสัตว์โลกเกิดมามันรักตัวกลัวตาย ข้อที่สองอย่าไปลักของใครที่เจ้าของไม่ให้เพราะเขายังห่วงแหน ข้อที่สามอย่ามัวตามซ้ำซ้อนโปรดจงสังวรอย่าอ่อนคอดอแล ข้อที่สี่อย่าขี้เท็จมันพูดแทนหลอกให้ช้างเย็ดแตนหลอกให้แลนเย็ดบัว ข้อที่ห้าดื่มสุราเมรัยกินแล้วเมาแข็งไขแข็งโดยไม่รู้สึกตัว อย่างพ่ออ่อนทองพอเมาแล้วเย็ดตัวแค่รู้สึกว่ายังชั่วเพราะแค่เย็ดหัวกำนัน อ่อนเลว โอ้ยแสบไปหลีแค่น้อง ฮ่า อร่อยได้เลยไหมเหล่านี้ก็ สำนึกเอาฟรือโอ้แสบอีหลีนะหลวงพ่อเอ้ย <laughs> โอ้ย ไปก็สบายเหมือนกันแล้วนะหลวงพ่อเอ้ยนะ <laughs> มันลุกไปส้มจนเลยบางคำนะมันแล้วมันนะ นั่นแหละที่ดีก็เป็นคนจน ที่ดีแล้วมาเป็นคนจนเด็กกลางถนนย่นกับคนแก่ ไอ้ไรย่นกับคนแก่ต้องเอาแยกกับคนจนนะ คนจนไม่ต้องเอากับคนจนนั่นแหละ อ้าว น้องเกิดมาเป็นลูกคนรวยหน้าตาสวยๆย้วยกับคนแรด ถูกต้องถูกต้องด้วยกับคนแรด เศรษฐีมีเมียเป็นเศรษฐีหน้าตัวซะหน้าตาสวยดีมายีกับซีแทดมี มายีกับเศรษฐีน้องหน้าน้องเอ้ยก็ยีกับเศรษฐี คุณครูได้กับคุณครูครูสาวสวยรู้ได้อยู่กับคุณครูได้อยู่กับแครดน้องเอ้ยพี่ได้อยู่ละกับแครด ตำรวจมีมัว ตำรวจมีเมียเป็นหมอตำรวจมีเมียเป็นหมอตำรวจรูปหล่อได้โยกับแม่ มัน <laughs> ทานได้กับแม่คา ทานได้กับแม่คาทานใจกล้าได้ย่าแม่แคทถูกต้องอ้อซ้อรักกับแม่ไม้ อ้อซ้อรักกับแม่ไม้อ้อซ้อสบายกะยายกับแม่เม็ด <laughs> นุกบาวายำเป็ดนี่กูแล ทานพรานได้กับเด็กบัมเอ้าทานพรานได้กับเด็กบัมทานพรานได้กับเด็กพรำอยู่ กลับบ้านหัวคำได้ไปยำเด็กเป็ดนะ มันแล้ว คนนุ่มได้เมียคนแก่คนนุ่มได้เมียคนแพ้เนื้อหนังยอแยได้แย่กับคนแขกนะ คนแก่แล้วก็มีเมียเจ้าคนแก่แล้วก็มีเมียเจ้าอีหนูเมีย อีหนูผิวขาวได้ยาวกับเด็กแสด แม่ไม่ได้ผัวเด็กบ่าว แม่ไม่ได้ผัวเด็กบ่าวเด็ก แม่ไม่ผิวขาวแม่ไม่ผิวขาวได้บ่าวกับเด็กแบดได้ยาวกับเด็กแบดน้องได้ยาวกับเด็กแบดถูกต้อง ห่วยลงไปก่อนเด้อพวกทั้งหลายเนาะขอโทษนะเวทีคอยสิพังแล้ว โอ้ยขอบคุณหลายที่ขึ้นเป็นห่วงที่ขึ้นมาอยู่บนโลงเนาะ แต่ว่าโลงคอยสิพังแล้วเนาะ กลับขอโทษเนาะคนทั้งหลายเนาะพ่อลุงพ่อตา โอ้ยผู้บ่าวผู้สาวทั้งหลาย ที่เป็นห่วงบักหำเนาะ อ๋อลงไปข้างในลงไปข้างนอกก่อนเนาะลงไปข้างหลังก่อนเนาะโอ้ยคอยสิขึ้นมาเบิ่งไหมนะ ขอบคุณหลายนะ <laughs> โอ้ย พ่อหลวงบวชเรียนหลายปีพ่อหลวงแกบวชเรียนหลายปีหัวใจอัปรีแกไปยีแม่แชทเอากันแล รวยไรไม่กันแล้ว ผมนะเกิดเป็นผู้น้อย ผมเองนะเกิดเป็นผู้น้อยรักกับแม่ขาวได้ย่อยแม่ขาย <laughs> ไป หางานไปตัวโรงงานรักเจ้าตาว่านได้ <laughs> นะครับเจ้าตาว่านและน้องหยัดกับคนตาแวด น้องยานกับคนตาแวด คนงานได้กับคนงานเพราะพี่สงสารต้องยานกับคนแหด น้องต้องยานกับคนแหด เกิดมาคอยบอกเคยมั่งมีเกิดมาคอยบอกเคยมั่งมีไปหลังฐานี้หนู ไปที่ละ3 บาทไม่ไหวเลย เหนื่อยกว่านั้น